โยมรู้ไหม ถ้าเข้าวัดมาแล้วคาดหวังจะมีอรหันต์เต็มวัดเนี่ย ผิดหวังตั้งแต่เข้ามาแล้ว ถ้าเข้ามาแล้วท่านคาดหวังว่าคนในวัดจะเป็นคนดีทั้งหมด ท่านผิดหวังตั้งแต่เข้ามาแล้ว จริงไหม วัดทุกวัดคนที่เข้าวัดมาเนี่ย ก็แสดงว่าบุคคลเหล่านั้น ทั้งนั้นเลย เป็นนักเรียนที่จะมาเรียนรู้เรื่องธรรมะทั้งหมดเลย มีทุกข์ มีความโลภมีความโกรธมีความหลง แล้วท่านจะไปคาดหวังอะไร พอเข้ามาท่านก็ต้องเจออยู่แล้ว เพราะบุคคลเหล่านี้ ก็มีความโลภความโกรธความหลง เพราะบุคคลเหล่านี้ ก็มีความทุกข์ เหมือนทางโลกเนี่ย เวลาไปเรียนเสร็จปั๊บอ่ะเพื่อนๆที่เรียนด้วยห้องเดียวกันมันก็ไม่รู้เหมือนกับเรานี่แหละ มันก็อาจจะมีคนดื้อและคนฉลาดคนเก่งและคนโง่คละกันอยู่ในห้องเรียนนั้น แต่ถ้าจะไปเรียนถ้าหวังไว้ว่ามันจะต้องเป็นเด็กดีทั้งหมด แล้วก็เรียนเก่งทั้งหมดผิดหวังแต่คิดแล้ว ก็ย้อนไปที่เราเทศเมื่อกี้ กฎไตรลักษณ์ไง คุณเข้าใจไหม บูชาธรรมโชคดีนะ ยังไม่มีใครตบกันที่วัด แล้วก็โชคดีที่สุด ยังไม่มีพระอาจารย์ไล่ออกจากวัดทั้งคู่ยังไม่มี ที่อื่นเขาทำเช่นนั้น แล้วเขาก็ให้เหตุผลว่า ไม่เสียดายเหรอ เสียดายทำไม เดี๋ยวก็มีคนใหม่มา ดีสักอย่าง คนทะเลาะกันในบริษัทก็ไล่มันออกทั้งคู่อะแล้วก็หารับสมัครคนใหม่เข้ามา มันก็เท่านั้นถ้าบริษัทมันดีสักอย่าง เดี๋ยวก็มีคนมาสมัครใหม่ จริงไหม อันนี้ ฉบับพระวัดป่าเนี่ยท่านเป็นอย่างนั้น ไม่เกรงใจเพราะท่านคิดว่าใจเนี่ยสำคัญ คนที่ตั้งใจมาปฏิบัติจริงๆมีเยอะแยะ เหมือนทางโลกอะ โรงเรียนดีๆอะเข้าง่ายไหมล่ะ มหาลัยดีๆอะสอบเข้าง่ายไหมล่ะ สอบง่ายไหม นี่ไง มันก็เป็นเช่นนั้น เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ทุกวัน คนมาที่นี่ ต้องเดินจงกรมนั่งภาวนาใช่ไหม ถ้าบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ แล้วจะไปทำวิธีไหนล่ะ ที่มันดีมากกว่านี้ เราคงได้แต่บอกว่า ที่ไหนสบายใจก็ไปเถอะ ไปที่สบายใจนั่นเสีย ไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนแปลงเรา เราออกจากป่ามาเพื่อจะมาเปลี่ยนแปลงพวกท่าน ไม่ได้ออกจากป่ามาเพื่อให้พวกท่านมาเปลี่ยนแปลงเรา ท่านว่าจริงไหมล่ะ วันนี้พวกท่านมาพึ่งเรา ไม่ใช่เรามาพึ่งพวกท่าน จริงหรือไม่ ถ้างั้นเนี่ย เราเคยบอกแล้วมันหนัก ถ้ารับไม่ไหว ก็มีที่อื่นเยอะแยะมากมาย ได้หมด อะไรที่มันจริงๆเนี่ยมันเหนื่อยนะมันอึดอัดมาก เหมือนทดสอบโรงเรียนเข้าโรงเรียนเก่งๆเนี่ย ครูที่โรงเรียนเขาติวหนักมากเลยเรียนหนักด้วย เด็กๆบางทีบ่นเรียนหนักแต่ถ้าเรียนจบออกมาแล้วมีคุณภาพไหม มีคุณภาพไง ไปเรียนโรงเรียนธรรมดาง่ายไหมง่ายตามใจ เรียนบ้างไม่เรียนบ้างครูก็ให้เกียรติดีๆ จบออกมาแล้วจะเอาปัญญาจากไหนไปใช้ชีวิต ไปทำการทำงานได้กับเขา ช่างทำเหมือนกันเอาอะไรไปแรงต้านกับกิเลสล่ะ เจออะไรนิดๆหน่อยๆเขาว่าให้ก็โกรธเขาแล้ว ควบคุมสติตัวเองไม่อยู่ เห็นไหม มันเป็นเช่นนั้นจริงๆทุกๆท่าน มาปฏิบัติธรรม ทุกๆท่าน มาเพื่อสร้างความสุขมาเพื่อละความทุกข์ เพราะท่านหอบกายมาทำบุญ หอบทุนบุญของตัวเองมาสร้างใจ ให้มันดียิ่งขึ้นไป ไม่ใช่มาเก็บเอาเศษขยะ อารมณ์ของคนอื่น เอาไปเก็บไว้ให้ตัวเองทุกข์ให้ตัวเองเดือดร้อน มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่มีใครดีไปกว่าใครหรอก เพราะเข้ามา เป็นผู้เดินทางอยู่ เมื่อเดินทางอยู่แล้ว ล้มเสมอเหมือนเด็กเอาเด็กมารวมกันเยอะๆมันก็ล้ม เดี๋ยวยืนได้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวยืนได้เดี๋ยวล้มเป็นเรื่องปกติ วันนี้ จบกันที่ความเพียร วัดกันที่ความเพียร เมื่อมีความเพียรแล้ววัดกันที่ความอดทน ใครอดทนได้มากเท่าไหร่ ยืนหยัดอยู่มากเท่าไหร่คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ จริงหรือไม่ วันนี้ ที่ยกตัวอย่าง ให้ฟัง ที่เราบอกว่าไม่ว่าจะไปกี่วัดร้อยวัดพันวัดก็เหมือนกัน ถ้าไปเก็บเรื่องราว มาแล้ว เพียงบอกว่ามันไม่สมอารมณ์ตัวเอง ก็รู้เลยว่า ตัวเองนั่นแหละ ยังมองไม่เห็นตัวเอง ส่องตัวเองไม่เจอ สุดท้ายก็โทษคนอื่นอยู่ร่ำไป แล้วเมื่อไหร่ล่ะจะหยุด ท่านจะคอยคว้าหาอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยไป เหมือนที่เราพูดว่าท่องเที่ยวไป ในโลกต่างๆเหมือนคนในโลกนี้ ไปเที่ยวกี่ประเทศประเทศ ท่านจะสักกี่ประเทศสุดท้ายท่านก็กลับมาที่เดิม เหมือนเดิม ท่านว่าประเทศไหนดีล่ะ ถ้าว่าประเทศนั้นดีจริงๆไอ้คนประเทศนั้นมันก็คงไม่หนีจากประเทศนั้นไปเที่ยวประเทศนั้น ก็แสดงว่ามันก็พอๆกันเพราะว่ามันไม่รู้มันไม่ได้เห็นตัวเองมันเลยไปอยู่เรื่อย เหมือนกันกับใจที่มันท่องเที่ยวไปเพราะมันไม่รู้จักพอ เมื่อไม่รู้จักพอมันก็ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ตายเกิดตายเกิดอยู่แบบนี้มันก็ไม่จบ เพราะว่าไม่เพียรละไม่เพียรวางจิตเลยไม่ว่าง อย่างเงี้ย จะถึงฝั่งแห่งมรรคแห่งผลได้อย่างไร วันนี้ วัดกันที่ความเพียร วัดกันที่ความอดทน ใครทนได้ ก็ข้ามอย่างโอคะ ใครทนไม่ได้ ก็ทุกข์ต่อไป เจอกัน ที่เดียว ฝั่งโน้น ความสุขอันแท้จริง ใครทิ้งได้ก่อน ไปรอก่อน ใครทิ้งไม่ได้ ก็เกิดตายกันอยู่งี้อยู่บ่อยๆไม่จบสักที ขอให้ความสุขสุขี โชคดีแด่ท่านทั้งหลาย อยากเจอกัน ก็ไปเจอกันที่เดียวกัน แต่ถ้าความเพียรไม่ถึงความพยายามไม่ถึงความอดทนไม่ถึง ก็เราคงพลัดพรากจากกัน เราไม่มีโอกาสได้เจอกันอีก ดังนั้นวันนี้ อยากให้ทุกท่านทั้งหลาย จำไว้ให้ดีๆถ้ากรรมฐานไม่แน่นเมื่อไหร่ กรรมฐานแตก เราได้แยกออกจากกัน เราไม่มีโอกาสอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน สู้มันต่อ ทนมันต่อ แล้ว เราจะอยู่ด้วยกัน สอนกันไปอย่างเงี้ย จนที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่าง เราจะทำไปอย่างนี้ เรายังอยู่ตรงนี้ ใครอยู่ใครไป ถามใจตัวเองก็แล้วกันว่า มาทำอะไรมาเพื่ออะไร แล้วท่านจะรู้ว่าตัวท่านเองนั่นแหละจะต้องแก้ ไม่ใช่แก้ที่คนอื่น รู้ตื่นเบิกบานถึงฝั่งพระนิพพานอย่างแน่นอนเท่านั้นแล